เบิ้งสาวภูไทเวียดนามครับพี่น้อง
มายืนมายืนน้ำเวียดนามก่อน หนึ่งสอง เบิ้งสาวภูไทเวียดนามเด้อพี่น้อง สวย สวยสวยสวย
เวียดนามเหรอครับ
เวียดนาม ผู้ไทยมันจะเวียดนาม
อยู่แขวงเลยสะ หอแขวงอยู่อำเภอหมู่บ้านบ้านเรือ
มาแนวเหลือครับเนี่ยมามา
ฮะ
มาข้ามมา
ครับ งามได้สาวเวียดนามนะงามเด้อพอเออ
ครับขออนุญาตพี่น้อง
อย่างเลาะบางงานครับ
นี่ก็คือ
ลายครับ
พุ่งเลิศร้อยเอ็ด
ไลฟ์สดไปแล้วคือว่า
ไทย
อินเทอร์เน็ตมีเอื้อมน้อยนะครับ ก็เลยต้องมา
ถือว่าวันนี้เข้ามาร่วมเงาเป็นว่า
ถ่าย เป็นคลิปนะครับ
ร่วมเงาชาติพันธุ์ผู้ไทย เป็นวันผู้ไทยโลก เธอสิบสามเป็นว่า บ้านหนองสูงเป็นเจ้าภาพ มื้อนี้ผู้ไทยบุงเลิศก็มาหลายเลย คำว่าเราเอ็ดมันคือไก่พี่น้องเลย คำว่าผู้ไทยบ้านบุงอีเลิศมันอยู่ก็คืออยู่ฟ้าผู้นี่ เออ กันว่าผู้ไทยร้อยเอ็ดมันไก่เพิงเลย
สาวผู้ไทย
ต้องว่าผู้ไทยร้อยเอ็ดเมื่อวันดีบุงเลิศครับ
อุดรธานีครับ
อยู่คือคืออยู่ฟ้าผู้คนว่า บรรพบุรุษปู่น้าตานาย ไปจะค่ำสีเมดครับค่ำสีนองสูง ฉะนั้นกับมือนี้ลูกหลานก็ถือว่าเส้นตก เส้นลูกเส้นหลานละ
อันนี้คือสาวผู้ไทยดำนะครับ
เออหนึ่งเดียวในร้อยเอ็ดคนว่า มีบ้านบุงอีเลิศครับ บรรพบุรุษปู่ย่าตานายเฮา อพยพไปตะค่ำสีครับ ไปตั้งหลักปักฐาน อยู่กับบุงอีเลิศครับ
สาวผู้ไทยเรนู
บุงอีเลิศนี่สุดเขตของร้อยเอ็ด
สาวผู้ไทยเรนูนครพนม
ร้อยต่อ มุกดาหาร จังหวัดกาฬสินธุ์ ขออยู่นี่กะมันตกเส้นน้ำเส้นห้อย เส้นทะเลผู้ใหญ่ อาโทนรับมาเก่าเมื่อ ยังแต่ลูกแต่หลาน วัฒนธรรม หรือว่าอัตลักษณ์การแต่งกายภาษาเว้าครับ
เอาอีกกำลังม้วนกำลังม้วน
โย เป็นลูก
ยาวยาวยาวกำลังม้วน
เป็น ถือว่าปีเมื่อนี้ปีนี้ครับ คุณภาพให้ มีความพร้อม โต้นโลก พี่น้องคนสูงครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องพร้อมเดี๋ยวเมื่อครับ ยังจัดได้ครับ
ไทยบ้านเข้า สาวไทยตำบลสุวง ไทยเมืองวาริช ไม่เอา ครับผม ว่ามีปทุม ไทยกาฬสินธุ์ครับ ครับผม ไทยกาฬสินธุ์ เยี่ยมหน่อย ขอบครับ อันนี้คือ อันนี้คือดอกไม้เหรอครับ
อันนี้เป็นไม้ไม้ไผ่ค่ะ
โอ้ไม้ไผ่เนาะ
จ้าเอ็ดจะไม่ไผ่ได้หนึ่งเดียวในโลกได้
นี่สวยงามครับ
จ้า
มีเคยเห็นอีหลี
จ้า ของไทยบ้านคุณว่า
ของบ้านคุณคุณวาเนาะ
นี่นี่มาเบิ่งนี่งามนักนี่งาม้
โอ
ไม่ยกยังเดียว
นี
อัน่นี้เขาเอ็ดเป็นถ้วยอะไรค่ะ
ของบ้านคุณวาเนาะครับเป็นบอกโอ้ยงามครับ งามงามงาม
หนึ่งเดียวในโลก
เนี่ย พวงมาลัยไม้ไผ่ ขอบคุณครับ มนงานนี้บนอย่างเดียวครับ โอ้เทวดา เทวดาพี่น้อง ยังมีสุด ยังมีสุดไอ้พ่อ ภูไทเซโปนเจอแล้วสาวภูไทเซโปนอย่างงามครับ เบื้องสาวภูไทเซโปนเด้อ อำนาจเจริญครับผม สาวภูไทเซโปน นี่บ้านเลยเนาะอำเภอเด้อครับ
ชานุมาน
ชานุมานสาวไทยชานุมานครับผม เนี่ย งามบองามบอ สุดหูตา มันละมีสุดง่ายได้พี่น้องเอ้ย คุณ นึกว่าสุดแล้วก็ยังมีสุดเนาะคุณ ไปให้มันสุดจ้ะ ตำบลโนนยาง ตำบลโนนยางสาวไทยตำบลโนนยางครับผม นี่งามบ่บ้านเฮาบ้านเฮา <laughs> อ่า ผมมือหน่อยยิ้มหน่อยสวยครับผมขอบคุณครับ คือละสุดละพี่น้องเอ๋ย สุดสุดสุด ขอเก็บภาพก่อนวันนี้ ขอเก็บภาพก่อนครับ